เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์รัฐมนตรีขออภัยค่ะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธานคะดิฉันต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ค่ะดิฉันได้คุยกับทางเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะคะที่มีความกังวลใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดถนนถล่มที่ถนนสามเสนหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาล แล้วก็หลายๆท่านก็ได้นำเรียนว่ามีหน่วยงานต่างๆนะคะเข้าไปในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้รวมถึงดิฉันด้วยค่ะดิฉันก็ได้ไปสอบถามถึงการที่ผู้เชี่ยวชาญนะคะไม่ว่าจะเป็นสภาวิศวกรหรือทางกรุงเทพมหานครนะคะสำนักการโยธากรมโยธาธิการก็ได้เข้าไปในพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการที่ สืบหาสาเหตุที่แท้จริงแต่สิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนยังกังวลใจกันอยู่นั่นก็คือมาตรการที่จะสามารถช่วยเหลือผู้ที่จะได้รับผลกระทบในบริเวณใกล้เคียงในจุดเกิดเหตุได้ถ้าหากว่าติดตามข่าวจากเมื่อวานนี้นะคะเราก็เห็นว่าหลายๆท่านยัง มีความสับสนว่าเราจะไปพักกันอยู่ที่ไหนและมีหน่วยงานใดที่จะมาช่วยเหลือได้บ้าง ถ้าหากว่าย้อนกลับไปในวันที่รัฐบาลนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเกิดเหตุความไม่สงบที่ชายแดนในวันนั้นเราก็ใช้สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะคะในการที่จะรับฟังความคิดเห็นจากเพื่อนสมาชิกกันในวันที่เกิดเหตุในเช้า 8 โมงเช้าพอช่วงเที่ยงเราก็เปิดสภาให้สมาชิกได้ถกปัญหาได้พูดกันได้เสนอความคิดเห็นเพราะว่าหลายๆความคิดเห็นก็มีประโยชน์ที่จะทำให้การสืบหาสาเหตุหรือแนวทางในการที่จะกลับคืนพื้นที่ส่งคืนพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นไปได้อย่างรวดเร็วฉันคิดว่าในเหตุผลที่เพื่อนสมาชิกได้ให้มาก็มีความสำคัญแล้วก็ที่ทางท่านอดิศรได้กล่าวขึ้นก็เป็นที่น่าแปลกใจว่าในขณะที่เหตุการณ์ รุนแรงหรือเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนที่ผ่านมาเราก็มีการพูดถึงในสภากันอย่าง เรียกว่าหลากหลายแล้วก็รับฟังความคิดเห็นกันอย่างได้ทั่วถึงแต่มันก็เป็นที่น่าแปลกใจว่าในครั้งนี้ ไม่มีใครพูดถึงในเรื่องนี้อย่างจริงจังเพื่อที่จะนำมาซึ่งสู่วิธีการแก้ไขปัญหาฉันเองก็เห็น พร้อมกับเพื่อนสมาชิกนะคะถ้าหากว่าท่านเองจะได้พิจารณาหาช่วงเวลาที่เหมาะสมหรือสามารถที่จะกำหนดเวลาที่เราจะได้มาอภิปรายกันในเรื่องนี้ได้เพื่อจะรับฟังความเห็นจากเพื่อนสมาชิกก็เป็นเรื่องที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ